เดินหาตอบครับ ต้องการตอบมามัดข้าวที่เหลือ
ถ้ามีจะยังนะ ถ้ามีตะกร้าก็จะเร็วกว่านี้อยู่อันนี้ไม่มีตะกร้า ไม่ใช่หมายถึงกระตาน่ะนะ กระตาเอามาใส่ก้าน่ะแม่แม่บุญถิน ไม่เคยเอาก้าใส่ กระตา
มัดก้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนที่จ่าเอ็มดำน่ะ ไหน
มุมมุม
มุมนี้เนาะ
โอ้ดำครับดำคนเดียวด้วยครับ
โอ้เลยนะเลอดำบอกเอ็นเลอ
เอ็นเลอร์มันนี่ยาอาซีเจ้าเอ็นเลอร์
หาตอกบ่
เออ
โอ้ยท่าเหมือนปีกายมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปีกายกับท่านี้ล่ะโอ้โหพี่น้อง
มือบ่ มือ
แปะเรียบร้อยครับ
อู้ลายแต่กล้าปานนั้นว่าหกสิบ
แปดสิบ
แปดสิบ
เฮ้ย
ก็เก็บขึ้นมาอีกได้ครับที่เหลือ
กล้าสี่ร้อยว่าหรือแปดสิบเปอร์เซ็นต์หรือหกสิบเปอร์เซ็นต์
มันก็มีแน่นอน
เก้าเก้าสิบ นับแล้วครับ
เสือ MU NINE อย่างดีเลย
เก้าสิบ
เดี๋ยวเก้าสิบมัด
ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
เก้าสิบ
เก้าสิบมัดบ่
เก้าสิบนี่นะครับ
ประมาณเก้าสิบมัด
บนร่วมไอ้ไอ้นี่เด้บน
ข้าวเจ้าดิอันนี้น่ะ
แมนบนร่วมข้าวเจ้าเด้ครับเฉพาะข้าวเหนียว
โอ้ยข้าวเจ้าห้องกับผสมเดียวไปได้เลยเนาะ
บ่
คนละสีเนาะ
อืม
นับเฉพาะข้าวเหนียวครับเก้าสิบ
บัดหนึ่งมันเนาะโอ้ยเฮาก็ตักซ้อนตักเลยเนาะ
ข้าวเจ้ามานี่คือบอก
โอ้โห เนาะจะมันอุบาทอุบายเนาะพี่น้องเนาะ ปวดโผมาโม่มาแต่ง หน้ากะอุบาทจะมันหลายคัก เนาะ ดำจนเกี้ยวพี่น้องเอ้ย ดำเพื่อสุดท้ายครับกับลบมาเกี้ยวด้วยเพื่อแน่ ดำจนเกี้ยว
นี่นะครับ ก็จบแล้วเนาะภารกิจ
ก็จะเริ่มไปโตนน้ำมาครับแบบนี้
เอาละสูบไปอย่างนั้นน่ะไปปิดแม่เครื่อง
ก็เดี๋ยว
ปิดแม่
จ้าว่าไง
ครับผม ครับ
ดูทำไมน้ำ
งานรถไถงานรถไถ
ฝนมาตกกับน้ำแห้งนี่ก็
เนาะ
อืม
มือมืออยู่ฝนกัน
อื้อไปพูดแล้วครับก่อนบักไง
ไปเฮา ก็ มือ
มือเลอมือเลอมือเลอ
โอ้มือเลย
เสร็จแล้วครับดำนานะครับ
โอ้มันว่ามือมือเลย
นี่แหละครับ
แปรไอ้พงแปร
ไปเวลาเอารถไถ
รถไถอยู่พูดแล้วครับรถไถ
เรือรถไถอยู่บนเด้อ
ไอ้ลุงเสือที่ขี่รถไถกลับ
ไอ้เครื่องสูบน้ำยังก็สูบไว้อยู่บ่ ที่สูบไว้อีกอยู่บ่ มันจะบ่แห้งมามือนะ
เกือบเพื่อนนี่เพื่อลืมเกือบนี่
ฮะ
ไปเอารองเท้าบูทกับท่านลืมรองเท้าบูทเลย
ว่า
ครับ
ค่ารถอยู่หั่นละ
บุดพังบ่
มาอีบอนในมือน่ะ
โอ้ยจะมาแล้ว
ภาษา เอาเอากระยังมาแน่เด้อ กระยังอันอันอันคัดเอวนะแม่ บ่มีบ่ แม่หนูเคยใส่กระยังแม่
ลุงพันธุ์ก็ส่องกล้านะครับ
โอ้ยมันหลุดมือ
คืน กาบ่ถึกน้ำตายแล้วกา
โอ้โห
เนาะ
ท่า
เราก็ยังบ่เฮ็ดให้ใหม่อยู่เนาะ
อ๋อถ้าแตกต้องมัดใหม่ครับ
เอ้ย
ผู้ใดว่าเฮ็ดสรุ ได้มันออกบ่
ครับ โอ้ตอกสั่นขนาดเนาะ ขนาดพอดีเลยครับ โอ้ยท่านี่มาอีกแล้วคุณลุงเลยท่าปีกายปีก่อนนะ ตอนโลก้านะ
พักไม่เข้าบ่
เออ
เฮ้ยมาสุกเป็น
ผมครับ
เอาหน้า
ครับผม โอ้งามเขียวขนาด
ฮะ
งามเขียวขนาด
เอ้ยกล่องก็งามเลยวะ เขียวอ่อนนะ เขียวเหลือง ทำเป็นภาพ กราฟิก ใส่ไวนิล
อืม โอ้ตัวนี้คือเป็นอะไรเนี่ย
เอาลุงพันธุ์ออกมาเลียวทางพี่บ่
โอ้โหสโลก็มีตัวนี่ โอ้สโลมันตื่นกันนะ ข้าเดือนนี้ข้า
เจ้า
เบิ่งโลดอันกีบกล้าก็ได้จังว่ามันดำหาไปไว้ไว้บ่พอจักเถื่อ
โอ้
มันละเมื่อยยาง
กาเท่าแล้ว
สูงครับเนาะ
สูงแล้ว
มัดกะเอารุ่นนี้ คุ้มจุทางเลย
เพ่งน้ำบอกนะจังว่ามันแห้งสิไล่ใส่ผุนละ
เบิดบ่บัดนี้
อืม
บ่ได้ปล่อยมาบ่แต่ทางพุ่น
เอาก็ปล่อยนี่ดิ ปล่อยให้ใหญ่อย่างดิ
มื้ออื่นก็จะได้ดูดแล้ว จะได้ดูดไว้แล้วมื้อฮื้อก็จะให้
ใครอยู่ดอกทอลายอยู่ ถึง
เออ มื้อฮื้อก็สิจ้างเขาเจ้ามาดำแล้วเขามันลกไว้อยู่นี่ ซุ่มนั้นเขาแล้ว บ่เอาหลายดอกเอามือละห้าหกคนนี่แหละพอ หลายคนก็เมื่อยเจ้าของ ผู้เดียว ของเพิ่นก็สิบ่แล้วบ่มื้ออื่น นาบ่มีล็อกใหญ่ดอก
แล้ว แล้วอยู่ดอก
เหลือหม้องรถไถบ่
ครับเหลือแต่หันละ
หม้องเดียวมั้ง
ไปหาทางเข้าละ
รถไถไปหาทางพู้นแหล้วก็หลายให้อยู่สี่ห้าหกเจ็ดให้ มันน่ะบ่มีให้ใหญ่ให้เอาปอเอาปอ
ให้น้อยเนาะ
โอ้ยคนหลายปานนี้บ่แล้วก็จักสิว่าจังไดแหล้ว
กาก็คือสิพ่ออยู่ดอก บ่พ่อก็ลกใช่แล้วกายังมีอยู่ มันหน้าเที่ยง เขาแนวเดียวกัน
ให้เข้ามาดำข้าวเจ้า
ปะเฮาบัดนี้